2441 ก็ได้เกิดชุมชนเล็กๆ ขึ้นตามริมแม่น้ำท่าจีน ซึ่งในฤดูแล้งเนี่ยมีสันดอนเกิดขึ้นตรงกลางแม่น้ำบริเวณหน้าวัดยางในปัจจุบันนี้ ว่ากันว่าสามารถที่จะเดินข้ามแม่น้ำในช่วงนั้นได้ ดังนั้นการขึ้นลงของน้ำจะคำนวณตามที่ระยะของน้ำทะเลหนุนเป็นหลักนั่นเอง ด้วยปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญน่ะก็คือการใช้เรือในการแลกเปลี่ยนสินค้ากันนั่นเอง จึงทำให้เกิดการซื้อขายการแลกเปลี่ยนสินค้า แล้วก็มีเรือสินค้าจากทุกๆสารทิศเข้ามาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันที่นี่ สิ่งที่เขานำมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันก็จะมีอาทิเช่น พวกน้ำปลาของตากแห้งกะปิมะพร้าวแล้วก็หมากพลูเป็นต้น การค้าขายแถวเนี้ยถือได้ว่าเจริญมากขึ้น ด้วยเหตุเนี้ยจึงทำให้ทางการนะเข้ามาควบคุมแล้วก็ดูแล โดยการเรียกเก็บภาษี เรียกว่าด่านขนอน แล้วก็ได้เกิดการกร่อนเสียงกร่อนไปกร่อนมาก็เลยกลายมาเป็นบ้านหัวขนอนนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วก็มาถึงปี 2445 การค้าขายเริ่มมีความเจริญมากห้างร้านธรรมดาก็